สวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Lumira thailand นะครับวันนี้นะครับผมก็มีกล้องมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับก็คือรุ่นนี้เลยนะฮะ LCDV ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ Mirror Camera นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็มีฟังก์ชันที่มาครบอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบันทึกภาพนะครับเป็นแบบ Full HD นั่นเองนะครับก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับแล้วก็เรื่องความไวของกล้องนะครับก็สามารถเก็บภาพได้อย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับในเรื่องของตัวทัชสกรีนนะครับตัวหน้าจอตรงนี้นะครับก็สามารถทัชสกรีนได้นะครับตัวฟังก์ชันนะครับก็จะบอกในเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับหน้าจอของตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนั่นเองนะครับและตัวนี้นะครับสามารถรองรับ เอ เอส ดี card สูงสุดได้ที่ สามสิบสอง จิกนะครับและตัวนี้นะครับก็ยังมีฟังก์ชันมาพร้อมอีกเช่นเคยนะครับก็คือ Motion Detection นะครับแล้วก็มาในเรื่องของ Night Vision นะครับตัวนี้นะครับก็คือสามารถบันทึกภาพกลางวันกลางคืนได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับและส่วนด้านหลังของกล่องตัวนี้นะครับก็จะบอกในเรื่องของสเปคคร่าวๆของกล้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันเลยดีกว่านะครับสิ่งแรกที่จะนำเสนอเลยนะครับก็คือตัวกล้องนะครับนี่ก็จะเป็นตัว Mirror Camera แบบนี้นะครับตัว Mirror Camera นะครับก็จะเป็นแบบติดกระจกมองหลังนั่นเองนะครับตัวกระจกนะครับพื้นกระจกจะเป็นสีฟ้านะครับส่วนตัวหน้าจอนะครับก็จะอยู่ฝั่งด้านเดียวกับคนขับนะครับส่วนด้านล่างตัวกล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มแมนนวลนะครับไว้สำหรับกดเมนูขึ้นลงปิดเปิดปิดเครื่องอะไรแบบนี้นะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับและตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับจะเป็นระบบทัชสกรีนนะครับก็สามารถแตะหน้าจอได้เช่นกันนะครับชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นยางรัดยางรัดตัวกล้องนะครับกับตัวกระจกมองหลังนั่นเองนะฮะก็จะมีมาให้สองอันอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีมาให้ก็คือนี่นะฮะตัวกล้องหลังนั่นเองนะฮะตัวกล้องหลังนะครับก็จะเป็นแบบตัวรุ่นก่อนๆนะครับก็จะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีมาให้ในเรื่องของใบรับประกันนะครับหรือว่าใบ warranty นั่นเองนะฮะแล้วก็ด้านหลังใบรับประกันนะครับก็จะมีในเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันนะครับใครที่ซื้อไปแล้วนะครับก็อย่าลืมไปดูเงื่อนไขการรับประกันด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแมนนวลนะครับนี่นะครับเป็นคู่มือการใช้งานของตัวกล้องนั่นเองนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือสาย power นั่นเองนะครับนี่หรือตัวอะแดปเตอร์ของตัวกล้องนะครับเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานตัวกล้องกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวกล้องตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างแล้วก็สามารถใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ
อันนี้คือหน้าจอหน้าหลักนะครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอหน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอทัชสกรีนนะฮะ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มาก มาดูในเรื่องของตัวหน้าจอกันเลยดีกว่านะครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของเวลานะครับ วันเดือนปีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของวันมาครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการทัชสกรีนกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันลื่นไหมนะฮะ นี่นะฮะ บอกเลยว่า ตัวทัชสกรีน ตอบสนองในการกดมากเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการ record กันก่อนเลยนะครับว่า record ตัวนี้มันคืออะไรนะฮะ อันนี้นะครับพอเรากดเข้ามาก็จะอยู่ในหน้าของการบันทึกวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับ การตั้งค่าภายในตัว record นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ นี่นะ เห็นมุมบนตรงนี้ไหมฮะ จะมีไอคอนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะฮะปึ๊บพอเรากดเข้ามานะครับ ก็จะเจอในเรื่องของการตั้งค่าของตัววิดีโอนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ resolution นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เจ็ดสองศูนย์ พี หรือ สี่แปดศูนย์ พี นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการบันทึกเลขทะเบียนนั่นเองนะครับ ถ้าเราเปิดไว้นะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการโฟกัสทะเบียนรถคันหน้าได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้ครับ Cycle นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการวนวิดีโอนั่นเองนะครับ ต้องการให้วิดีโอวนซ้ำกี่นาที มันก็จะมีให้เลือกนะครับ หนึ่ง นาที สาม นาที และ ห้า นาทีนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เอช ดี อาร์ นะครับ ก็คือ High Dynamic Range นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการปรับแสงคุมโทนนะครับ เรื่องของความ smooth ของภาพนะครับ ตัวนี้จะปรับในเรื่องของระยะภาพนะครับ ให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ exposure นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการปรับความสว่างของจอนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ motion นะฮะ ในเรื่องของการตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อมีวัตถุผ่านหน้ากล้องอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะทำการบันทึกภาพโดยอัตโนมัติทันทีนะครับ แต่ฟังก์ชันนี้นะครับ ตัวกล้องต้องทำงานตลอดนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้นั่นเองนะฮะ ฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือการเปิดในเรื่องของวันที่นะครับ ไม่ต้องการให้มีวันที่แสดงสถานะตรงด้านล่างนี้นะครับ ก็กดปิดไปนะฮะ ฟังก์ชันต่อมานะครับก็คือ Gravity นะครับ Gravity นี้ตัวนี้ก็คือ G-sensor นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะตรวจจับแรงสั่นสะเทือนนั่นเองนะครับ เมื่อมีอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ตัวนี้จะทำการบันทึกภาพทันทีนะครับ แล้วก็จะล็อกไฟล์ไว้ด้วยนะครับทำให้ไฟล์ของเรานะครับไม่หายไปนั่นเองนะฮะ และตัวต่อไปนะครับก็คือ Sound นะครับ ตัวนี้นะครับเวลาบันทึกวิดีโอนะครับ ไม่ต้องการให้คลิปวิดีโอมีเสียงนะครับ เราก็กดปิดไปนั่นเองนะฮะ ตัวต่อไปนะครับก็คือ Guard นะครับ ตัว Guard ตัวนี้นะครับก็คือ Parking Mode Parking Mode นะครับจะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยบันทึกเวลาในขณะที่เราจอดรถไว้นั่นเองนะครับ ถ้ามีรถมาชนรถเรานะครับ ก็จะทำการบันทึกนั่นเองนะครับ แต่ฟังก์ชันนี้นะครับจะไม่ล็อกไฟล์ไว้เหมือน G-sensor นะครับ และนี่ก็จบไปแล้วนะครับกับการมาตั้งค่าในเรื่องของตัววิดีโอนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูในเรื่องของการตั้งค่าการถ่ายภาพกันเลยดีกว่านะครับ เรากดเข้ามาในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วนะฮะ มันก็มีเหมือนกันนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็เป็นไอคอนฟันเฟืองนะครับ ให้เรากดเข้าไป ก็จะมีในเรื่องของ resolution นะครับ หรือภาพนั่นเองนะครับ ก็มีให้ปรับได้เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็ในเรื่องของ delay นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ delay สอง วิ delay ห้า วิ แล้วก็ delay สิบ วิ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดปิดนะฮะ Sharpness นะครับ ตัวนี้ก็ในเรื่องของความ smooth ของภาพนะครับ ก็คือต้องการให้ภาพมีความ soft ไหมอะไรแบบนี้นะ มีให้เลือกก็คือ strong standard แล้วก็ soft นะครับ ถ้าเราต้องการให้ภาพนุ่มนวลก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีในเรื่องของการปรับ ไอ เอส โอ ด้วยนะครับ สามารถปรับได้ก็คือ หนึ่งร้อย สองร้อย และก็ สี่ร้อย นะครับ และฟังก์ชันต่อมานะครับก็คือ exposure นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือสามารถมาตั้งเรื่องความสว่างของหน้าจอได้อีกเช่นเคยนะครับ และในเรื่องของการปรับนะครับ เราก็แค่กดค้างหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ลาก เห็นไหมฮะและฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ anti shake นะครับ ถ้าเราทำการเปิดไว้นะครับแล้วถ่ายรูปนะครับ ก็จะลดแรงสั่นสะเทือนได้อีกระดับหนึ่งเลยนะฮะ แล้วตัวต่อมานะครับก็คือ preview นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ preview ภาพที่เราถ่ายอะไรแบบนี้นะครับ และฟังก์ชันต่อมานะครับก็เป็นในเรื่องของการตั้งวันที่และเวลาอีกเช่นเคยนะครับฟังก์ชันต่อมานะครับเป็นในเรื่องของไฟล์นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือตัวเก็บไฟล์วิดีโอต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายไม่ว่าจะเป็นวิดีโอก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ตัวต่อไปก็คือ setting นะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ สิ่งแรกที่เราจะเจอเลยนะครับก็คือ Screen Saver นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการพักหน้าจอนั่นเองนะครับ ก็มีให้เลือกก็คือ สามสิบ วินาที หกสิบ วินาที แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนั่นเองนะครับ Auto Off นะครับ ก็คือการปิดเครื่องโดยอัตโนมัตินะครับ ก็มีให้เลือก สาม นาที ห้า นาที แล้วก็ สิบ นาทีนะครับ และฟังก์ชันต่อมานะครับก็คือ Light Frequency นะครับ Light Frequency ตัวนี้นะครับก็คือค่าเฮิร์ตนะครับ Key Sound นะครับก็คือการเปิดปิดปุ่มเสียงนั่นเองนะครับ ก็จะมีเสียงกดนะครับ แต่ถ้าเรากดปิดนะครับ เสียงก็จะหายไปนั่นเองนะครับ และตัวต่อไปนะครับก็คือ Language Setting นะครับ ก็คือการตั้งภาษานั่นเองนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับก็คือ Date Time นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของการตั้งวันที่และเวลานั่นเองนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับก็คือ Format นะครับ ตัวนี้ก็คือการล้างข้อมูลใน เอส ดี card นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ default setting นะครับ ก็คือการคืนค่าโรงงานนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับก็คือ version number นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกในเรื่องของเลขของกล้องตัวนี้นะครับ เอาล่ะนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวกล้อง LCDV ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ ก็บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ในเรื่องของหน้าจอก็เป็นหน้าจอทัชสกรีน และในเรื่องของปุ่มก็ยังมีปุ่ม manual มาให้ด้วยอีกเช่นเคยนะครับ มีให้เราสามารถใช้งานได้ สอง รูปแบบ แล้วก็ในเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็คือ สี่จุดห้า นิ้วนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุด้วยนะครับ วัสดุของเขาเป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวกล้องนะครับก็มีความบางนะครับ โดยรวมๆแล้วนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่ากล้องตัวนี้นะครับมีความคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ และไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่มาพร้อมกับตัวกล้องนะครับ G-Sensor Parking Mode Motion Detection หรือ Loop Record นะครับ ก็มีมาให้พร้อมอีกเช่นเคยนะฮะ ใครนะครับที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเราได้เลยนะครับ หรือต้องการจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามเราได้เลยนะครับ หรือ inbox มาที่เพจ Facebook ของเราก็ได้นะครับ Lumira กล้องติดรถยนต์นะครับ และใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ